สวัสดีเพื่อนๆช anel raedber gamer ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ พี่ในแคลนพาน้องมาแข่งนะครับ อยู่กับ พี่เก่ง เหมือนเคย พี่เก่งก็อยู่กับเราใน part ที่แล้วเนาะ part นี้ก็ยังอยู่กับพี่เก่งเหมือนเคย นะ จี้เขาก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนจีอูยุนอาวะ โหดวะทำไมตานี้เจอคนโหดวะ เฮ้ย ไม่เอาดี อาริสพอพุ่งปะปาได้ แต่ยุนอานี่ หนัก เอ้า อ๋อ พี่เก่งเอง ตกใจหลงสีอะหลงสี <laughs> หรือว่าเราเป็นสีน้ำเงิน บนสีวะพี่ บน10บนสีไหม อ้าว งานงอกครับ พี่เข่งหลุด โอ้ย งานงอกครับ งานงอก ยังไงดีวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับพี่ ไม่เป็นไร เราเข้าใจครับ เราเข้าใจ โอเค ผมเอา12เอ้ย12ทำไมวะ 11ไหม โอเค แกนาได้11อยู่ครับ ขอมาเอาอะไร มีอาการแปลกๆครับ มีอาการ หิวข้าวแทรกเข้ามา <laughs> เนาะไม่เป็นไร 7 7เลยยอด เนาะ อย่าผวนนะฮะ <laughs> ไม่ดีไม่ดีไม่งามไม่งาม ไม่ดีไม่งามไม่ทำนะ นั่นนะ ผมก็ยังคงร้อนเหมือนเดิม <laughs> เมื่อไหร่บ้านผมจะติดแอร์ มันจะได้เย็นกับเขาสักที เปิดพัดลมแล้วกลัวเสียงลมมันเข้าอ่ะ โอ้ย เสียงแตก เอ้ย เสียงไก่ โอ้ย ช่างมัน <laughs> บินแล้วครับ บินลาบินบินบินลายิน บินลาเจ็ด เคยฟังปะ <laughs> ความหวังคือ9ครับ ความหวังพังทลาย และผมก็สร้างผิดด้วย คืนนี้จะอยู่อย่างไร ผมถอยเต็มที่แล้วนะครับพี่ เกตมันไม่ออกพี่เห็นไหม พี่ไปวิหารคูณ2นะ งั้นผมมานี่ โอเค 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 โอเคครับ ถ้าเรตติ้งหรือ feedback ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรตติ้ง feedback มันดี ผมจะอาจจะให้พี่ที่ร่วมรายการมา พูด talk talk กับเราด้วย นะ ถ้าทำได้นะ ก็อยู่ที่พี่เขาด้วยครับ ถ้าพี่เขาว่างหรือเปล่า โอ้ อะไรเนี่ย ผมว่าผมทอยนี่แล้วนะ เสียใจแป๊บร้องไห้หนักมาก ผมไปไหนอะผมไปเอาแลนด์มาร์กไหม ผมเอาแลนด์มาร์กเลยลายนู้นเนาะ เขามากันแน่นอนอยู่แล้วครับ ทีนี้ก็เราไปเอาแลนด์มาร์กตรงนู้นเนาะ แลกกันคนละแลนด์มาร์กนะ 4M แล้วมันกันชิวๆ ไปไหนวะ จ่ายตังมาล้มละลายเลยล้มละลายโหแพงนะเนี่ยตั้ง500,000 <laughs> ผมไปนะ ผมต้อง แก้ผ้าโดยแก้หน้าโดยการไปเอาเมืองนี้แล้วล่ะครับ นะ โอ้ยบังคับขายว่ะ ขายไหนอะ ขายเกาะด้วย อ้าว อีกแล้วอ่ะพี่ ไม่เอานางฟ้ามา หนักผมอีกแล้ว ติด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 ไม่ติดแล้วอะ <laughs> คาถาไม่ผมแล้วอะ คาถาไม่ติดแล้วโอ้ย ก็อยู่ที่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับความแนะนำ ก็ไม่ใช่แล้ว <laughs> ผมก็อยากจะแบบอัดปุ๊บลงคลิปปุ๊บอัดปุ๊บลงคลิปปุ๊บเลยนะ แต่คลิปหนึ่งมันใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงอะ ลงอะ และอีกอย่างนะ ถ้าผมลงหมดปุ๊บ เปิดเทอมผมจะไม่มีอะไรดูเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่มีอะไรดูไม่มีอะไรลงเลย เพราะผมอาจจะ ไม่รู้ว่าเปิดเทอมจะ ได้ทำ channel อีกหรือเปล่า ได้ทำอยู่แล้วครับแต่ว่า ไม่รู้ว่า จะ เอาคลิปไหนลงเท่าไหร่ก็เลยจะต้อง มาเล่นดองดองคลิปไว้ครับ แล้วเมมผมก็แบบ นะ จะต้องซื้อเมมใหม่ละ ทอย4ครับ ออก6ครับ นั่นแหละครับเป็นไงโห ผมเท่เปล่า บอกแล้วครับ พี่ผมขอโทษจริงๆแมตช์นี้ถ้าพี่ดูอ่ะ ผมขอโทษจริงๆจากใจเลยพี่มานี่เผื่อซองบินติดพี่เผื่อซองบินติด อ้าว เขาก็ตัดอยู่ดีปะ เขาบินอยู่อ่ะ คือถ้าผมให้ไปโน่นใช่ไหมครับเขามาตัดตรงโน้นปุ๊บ พี่เก่งก็สามารถเอาเมืองตรงนี้ได้อยู่ แต่ก็ ไม่รู้นะความผิดผมอาจ จะผิดพลาดหรือเปล่า เคเบิล4ครับ อย่าเพิ่งติด มีวิธีจบอีกอันหนึ่งก็คือผมต้องทอยได้10ไม่ถึงครับ เกรดไม่ติดครับพี่ขอโทษ พี่ขอคงดูอะ <laughs> ถึงเกรดติดก็ไม่ได้ฮะ พี่เขาคงดูอยู่ เบิ้ล4จริงๆนะถ้าผมได้เมื่อกี้นี้เนี่ย ถอยพลาดหลายจุดมากเลยอะพี่เก่งผมขอโทษ อุ้ย พี่ บริจาคเมือง บริจาคนี้พี่ แล้วเราวัดจบพี่ บริจาคอันนี้แล้วเราวัดจบ เราวัดจบพี่ อันนี้ นั่นแหละพี่ยอดเยี่ยมวัดจบเลย สิอย่าเบิ้ลก็พอครับ นั่นแหละโอ้โห สุดยอดพี่ชายผม ปรบมือปรบมือปรบมือ เกมได้แบบสุดยอดมาก เกมแรกก็หนักเลยครับ เกมแรกก็หนักเลย รอครับรอ เมื่อเธอรอฉันจะรอ อยู่ตรงนี้ ทำไมผมชอบร้องเพลงพวกนี้วะ ไม่เข้าใจตัวเองเลย เนาะ ส่งวุฒ เฮ้ยมึงจะปั่นหนังฟ้ามึงก็ปั่นเร็วๆหน่อยดิวะ ชักช้าเสียเวลา ไม่อัดคลิปอยู่เนี่ย มา burn time กู mem กูเต็มทำไงเนี่ย รอซื้อ mem ก่อน รอซื้อ mem ใหม่ก่อน เดี๋ยวให้เต็มที่เลย แต่เต็มที่ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวแม่งยาว render คลิปนานอีก <laughs> ก็พักหลังๆนะผมก็จะไม่ค่อยได้เปลี่ยนหน้าปก จะเปลี่ยนหน้าปกวันอาทิตย์ หรือว่าวันที่จะได้เปิดคอมเนาะ ไปละ10อ่ะ4 เค พี่เก่งจ้า โอ้ ขอโทษครับ ไปไม่ถึง GG ฮะ GG โทษนะขอโทษฮะขอโทษ โอ้ ก็เอาไปแล้ว เรายังเล่นไลน์ได้อยู่นะ นั่นแหละ ที่ผมคิดไว้ ตรงใจกับเขาเป๊ะ หน้าที่ของผมก็คือ เรือบินครับ นะ เรือบินทำไม เดี๋ยวพี่เขาก็ จะถ้าอลิสตัดไม่ได้นะ ก็ เขาก็อาจจะเบิ้ล2หรือ4หรือ ทำไมเอา9วะ ลืมดูจี ขอได้ไหม ขอได้ไหม อยากได้เหลือเกิน หมวกนี้ก็ นะ อยากเปลี่ยนใหม่เหลือเกิน อยากบอกว่ากว่าผมจะได้แค่หมวกใบเดียวอ่ะ คือตอนแรกผมใช้คริสติน S บวกใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยคริสติน S บวกที่ติดตัวมันคือหมวก แล้วผมไม่มี พอเปลี่ยนมาใช้อลิสเนี่ย ไม่มีหมวกผมเล่นอะไรไม่ได้เลย เล่นแบบเจ๊งบงกระบงเบงเบงไปเลย ผมต้องหาพวกคริสติน S หรือว่าเจ้าสาวคริสติน S มา จนผมได้เจ้าสาวคริสทีน S อะ ผมเอาคริสทีน A บวกยัดมั่งเลยคริสทีน S บวกยัดมั่งเลยหมั่นไส้ครับ <laughs> คือไม่มีอะไรมาก พูดได้คำเดียวว่าหมั่นไส้ <laughs> ไม่อยากเห็นหน้ามันอีกแล้ว แต่ถ้าตอนนั้นยัดไม่เต็มนี่ผมก็ร้องไห้เหมือนกันนะ ดีว่ามันโป้งและเต็มเลย ผมจะต้องเบิ้ลสี่ โทษครับพี่เบิ้ลไม่ได้ ตัดและหนึ่งคน 1 2 3 4เอาเขามาตัดอย่างนี้ มันก็ยังอยู่ในจุดเบิ้ลนะดิทำไมเขาไม่มาตัดเมืองนี้วะ ผมก็งงเหมือนกันนะ มาละ12พี่ขอเอาจบแน่ถ้าได้ ต้องดูว่ามันใช่เมืองบนปะเดี๋ยว นับก่อน 3 4 5 6 7 8เบิ้ล8พี่เบิ้ล8เบิ้ล8อุ้ยไม่เบิ้ลว่ะ ถ้าเบิ้ล8นี่จบเลยนะ จริงๆ GG เลยฮะ เทคว่ะ โอ้ยเสียง ถอยครับเบิ้ล4อุ้ยไม่เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลอ่ะ ติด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 มันไม่ติดแล้วอ่ะคาถาผมเจ๊งแล้วครับ <laughs> ปกติมันใช้แล้วมันจะได้นะมันจะติดติดเลยนะแต่ทำไมคราวนี้มันไม่ติดอ่ะ เสียใจ โอ้ยตัดได้ตัดดีตัดกันจังเลย 2 3 4 5อือฮึ ขอตัดได้ไหม ตัดไม่ได้ ซื้อคู่ขี้เลยแล้วกัน หมั่นไส้ฮะไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรนอกจากความหมั่นไส้ฮะ แล้วก็ไม่ติดครับ <laughs> ติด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  แต้มสามมันถอยยากถอยยากกว่าเบิ้ลสอง หนักแล้วครับ เจ้าไง1 2 1 2 3 4โอ้โหโหด เบิ้ลสี่ เบิ้ลสี่เบิ้ลสอง ชื่นชมในพี่เขามาก เกมนี้ยาวว่ะ น่าจะได้แค่2แมตช์4แล้วผมจะทอยได้ไหม ไม่ต้องแล้วครับ ผมต้องไป เรือบิน ไปส่งโทรกับพี่เขา8น่าเลย ผมว่าแล้ว กูคีย์หมดมั่งถอยเพี้ยนเลย ไม่ใช่เพี้ยนหรอก นิ้วผมเพี้ยน ตอนนี้เป็นอะไรวะ คือโปรแกรมที่ผมอัดอะมันไม่สามารถเอา ไปลงในตัวเครื่องได้ไง มันลงได้แต่เมมใช่ไหม ผมก็เลยยังเครียดอยู่เนี่ย ผมต้องซื้อเมมใหม่เพื่อให้มันอัด คลิปได้ยาวๆ ผมอัดคลิปใช่ว่าผมจะเอามาลงเลยนะ ผมอัดเสร็จปุ๊บ ผมก็ต้องไป ทำไฟล์ให้มันเล็กลง เพื่อ มันจะได้ อัพคลิปได้เร็วขึ้น ขนาด700เมกยังใช้เวลานานเลยครับ ขนาด ผมอัพ700เมกอะยังใช้เวลา4ชั่วโมงแหละ วันนั้นผมอัพ2กิกอะ วันหนึ่งอะ เต็มเต็ม <laughs> ผมก็นั่งเล่นเกมไปใช่ไหม นั่งเล่นเกมไปก็รอเปิดดูรอ ผมอัพในโทรศัพท์ไงเปิดดูรอ เปิดดูรอ เปิดดู มันครึ่งวันมันยังไม่เสร็จเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ก้าวหน้าก้าวไกลแต่ไปไม่ถึงครับ โอ้ย พี่ผมขอโทษ ครั้งนี้ผมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ ไปไม่ถึง12 1 2 3 4 5 6 7 8 9แต้ม9อีกแล้วเหรอ โอ้ยไม่ต้องแล้วมั้งเอ้ย ยังก้าวได้อยู่ครับยังก้าวได้อยู่โอ้โอ้ โอ้ เครื่องร้อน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 อย่าเพิ่งลุกพ่อเครื่องร้อนอย่าเพิ่งลุกพ่อเครื่องร้อนโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยผมขอโทษ โอ้ย โอ้ยผมขอโทษ ทำไมเป็นอย่างนี้วะ เครื่องร้อนโอ้โห ร้องไห้ หนักมาก ไม่รู้ว่าเนี่ย น่าจะได้คลิปเดียวแล้วมั้งนะน่าจะได้แมตช์เดียวมั้ง หนักครับ หนักบอกเลยหนัก นางฟ้าแตกไปแล้วหนึ่งอัน6ไม่ดึง อุ้ยเป็น10 6 7นั่นเลย8ด้วยโอ้ เครื่องยังร้อนอยู่เลยอะ่ะ เมื่อกี้น่าจะกดยกเลิกปลุกอะ่ะ เครื่องมันร้อนจริงๆ ขอโทษครับพี่ เสียใจ สุดซึ้ง เอาว่ะ พี่คนนี้ไว้ใจได้เสมอ พี่ชาย พี่ชาย พี่รูปหล่อพี่เก่งบูรูปหล่อ ฟิน <laughs> เขาน่าจะต้องเขาจะเอามาจบเมืองนั่นแหละครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยแมตช์เนี้ย ไปเป็นตัวถ่วงเขาอีกต่างหาก นี่แหละครับความโหดของ แคนนี้ ผมถึงบอกนะครับว่าผมเป็น ไก่สุดในแคน ก็เพราะแบบนี้แหละครับผมอ่อนสุดในแคน ผมช่วยอะไรพี่เขาไม่ได้เลย เห็นไหม6ผมต้องถอย พี่ตีคลิปเลยพี่ว่าตัวนี้ตียาก เขาจะได้ยินผมไหม <laughs> นั่นแหละครับ ถ้า พูดได้แบบ เรตติ้ง feedback มันดีอยากให้พี่เขาพูดแบบพูดตอบโต้กันหน่อยไม่ใช่พูดคนเดียว อะไรอย่างเงี้ยก็ นะ ขอเรตติ้งให้มันดีๆก่อนนะ feedback มันดีๆ อ่ะ ทำประโยชน์ได้แล้วครับพี่ <laughs> ผมทำประโยชน์ได้แล้วนะ <laughs> ผมแก้ผ้าได้แล้วนะ เอ้ยแก้หน้าครับ ผมแก้หน้าได้แล้วนะ เหนื่อย เหนื่อยฮะเหนื่อยบอกตรงเหนื่อย <laughs> พี่นิวส่ง ใบคลอเวล ออกเสียงถูกไหม cover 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 เออช่างมันเถอะครับ ผมก็เอกภาษาอังกฤษด้วย <laughs> อยากจะบอกว่า สอบกลางภาคผมตกอ่ะไม่ผมไม่เอาจริงๆนะสอบกลางภาคผมไม่เคยสอบผ่านวิชาภาษาอังกฤษเลย จริงๆ ไม่เคยแบบ ไม่เคยสอบผ่านเลย อย่างมากก็9เงี้ย แต่ผมไม่เคยตกภาษาอังกฤษนะ พอรวมเกรดมาผมไม่เคยตกภาษาอังกฤษนะ ถึงผมจะโง่แต่ผมก็เป็นคนขยันนะ เอาดิ มา ชมพูกับพีช เชื่อป่ะตอนม.2อ่ะ เขาสอบไปนะสอบกลางภาคใช่ป่ะเขาสอบอะไรวะ ไล่เดือน เดือน12เดือนอ่ะ January February ให้เขียนใช่ไหม ผมตก ค่าไล่เดือนผมตกอ่ะ ผมแบบ ตอนนั้นทุกคนแบบ อึ้งกันหมดทั้งห้องมีผมตกอยู่คนเดียว ผมทั้งห้องแบบ เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า ผมโง่วิชาภาษาอังกฤษครับ นะ บินไหม อ่ะเขาไม่มีครับ อ๋อโอเค จี้ข้างล่างคราวนี้ เบาคราวที่แล้วหน่อย น้ำลายน้ำลาย ผมต้อง14เบิ้ล10เบิ้ล4ตาม step ครับ เพื่อจะช่วยพี่เขาให้ได้ ผมจะช่วยพี่ให้ได้ ผมสัญญา ผมจะทำตัวมีประโยชน์ให้ได้ ผมสัญญา เราจะทำตามสัญญา ไม่เป็นไรครับเบิ้ล4ลอง มีสิทธิ์ได้10อยู่ ครับ support ครับ support ถึงแม้โอเค ได้บินก็ยังดีเหมือนทอยได้12สองรอบเลยเนาะ <laughs> เราจะทำตามสัญญา เขาเล่นไลน์แน่เลยว่ะ เบิ้ลสี่ฮะไปแล้วเบิ้ลสี่ เอาไลน์มั่งไหมพี่ เดี๋ยวผมไปช่วย สุดยอด สุดยอด พี่ชายคนนี้ของผม ผมอยากจะเอาเจมาเล่นด้วยจังเลย ก็ถ้าพี่ๆในแคลนที่ ได้ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าอยาก ให้ผมเอาเจมาเล่นด้วยก็ ช่วยๆกันโหวตนะครับ โหวตเลยโหวตเลย อยากให้เจมาเล่นด้วยหรือเปล่า นะ โหวตเลยครับโหวตเลย คลิปนี้น่าจะได้ลง วัน อังคารนะ อังคารสักประมาณ ทุ่ม 2 ทุ่มหรือไม่ก็4 ทุ่ม ประมาณนี้แหละครับ เนาะใช้ผิดคนละน้อง สุดยอด สุดยอด ผมต้องกดคู่ทอยเบิ้ล2แล้วให้พี่เขามาจบเนาะ โอเคครับ โอเค อ้าว แต้มยากไม่ใช่2ใช่ป่ะ แล้วผมดูยังไงเป็น2แล้วทำไมถึงออก7ผมว่าผมทอยเบาแล้วนะ ร้องไห้หนักมาก แม่จ๋า หนูทำไม่ได้ แล้วผมก็เป็นตัวถ่วงเหมือนเดิม ผมไม่เคยมีประโยชน์สำหรับใครเลย ผมก็แค่ คนในแขนอ่อนๆคนหนึ่ง ที่ทำอะไรไม่ได้เลย ครับ ไปไหนแบดแบดไปไหน แบดแบดเอสบวกเนี่ย จี้มันโกงโคตรนะผมว่าจี้มันโหดไม่ใช่โกงหรอก จี้มันโหดกว่าบอยนะจี้ติดตัวมันอะ S บวกขอย้ำว่าต้องเป็น S บวกนะ skill ติดตัวมันโหดกว่าบอยอีก บอยมันแค่ 24% เองแต่ว่า แบดแบดมันตั้งเท่าไหร่อะ 30% เท่ากับปืนบอย คือปืนบอย S บวกอะมัน 30% แล้วก็ จี้ติดตัวของบอยมันแค่ 24% ใช่ไหม ส่วน แบดแบดอะ S บวกอะจี้ติดตัวมัน 24% ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ skill ติดตัวมันอะ 30 มันเลยแรง แต่ว่าก็ เหมือนบอยตอนมาใหม่ๆอะ ที่อีเวนต์บอยมาตอนแรกเลยนะ60 กว่าเปอร์เซ็นต์ป่ะ 69% ใช่ป่ะมันสลับกับมากกี้อ่ะ ไอ เปอร์เซ็นต์มันสลับกับมากกี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันสลับกับมากกี้ทำให้ บอยโคตรโหดเลยครับ เขาจะจบอะ เอาไงดีอะพี่จ๋า พี่จะตัด หรือเปล่า ผมว่า เสียวเสียวแล้วนะ ผมเสียวนะ เสียวใส่จริงๆคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี้ แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที่ ตัดแล้วครับ เสียวผมก็เสียวครับ เราต้องเล่น safe ครับ safety first ครับปลอดภัยไว้ก่อน ความปรับนี่ไง ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายครับ สุภาษิต สอนคนครับ <laughs> พี่จ๋าพี่จบได้ไหมถึงปะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12เลยอ่ะจำยากอยู่อ่ะ โอ้พี่ชายคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง พี่จ๋าพี่ อย่าเพิ่ง ผมเสียว ฟอสซิลสยิวกิ้วมาแล้วจ้า ก็ไม่ใช่ละ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ ถ้าสงสัยก็สามารถ ตอบถามกันได้ เม้นถามก็ได้ หรือว่าจะแอดไลน์ผมมาก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับ บ๊ายบาย